ตำนานแห่งอาณาจักรท้างการเดินทางของดาวอัคนี ในอาณาจักรท้องฟ้าที่อุดมไปด้วยความสง่างามของท้องฟ้า และกลุ่มดาวมีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับดาวอัคนีดาวศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังในการควบคุมไฟและแรงโน้มถ่วง ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถมอบความเจริญรุ่งเรือง และพลังอันยิ่งใหญ่แก่ผู้ครอบครอง เหยียนเจิ้นนักผจญภัยผู้กล้าหาญและมีทักษะในการควบคุมธาตุไฟได้รับภารกิจ จากองค์ราชาแห่งอาณาจักรให้ค้นหาดาวอัคนีและนำพลังของมันกลับมาใช้ในการปกป้องอาณาจักรจากภัยพิบัติที่กำลังคุกคาม การเดินทางของเหยียนเจิ้นเริ่มต้นจากวัดแห่งดาว ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงที่เรียกว่าภูเขาอัคนี วัดนี้เป็นสถานที่บูชาเทพเจ้าอัคนีและเป็นที่ตั้งของกล่องดาว ที่มีร่องรอยของดาวอัคนีในอดีตการเข้าถึงวัดต้องข้าม สะพานไฟแห่งสวรรค์ที่เต็มไปด้วยเปลวไฟและพลังที่มีความรุนแรง เหยียนเจิ้นใช้ทักษะในการควบคุมไฟเพื่อสร้างเกราะป้องกัน และข้ามสะพานไฟแห่งสวรรค์เมื่อเขามาถึงวัดแห่งดาวเขาพบกับ ประตูแห่งดาวอัคนี ซึ่งเป็นประตูที่ปกป้องโดยพลังแห่งไฟ และแรงโน้มถ่วงการเปิดประตูต้องใช้ความสามารถในการควบคุมพลังไฟ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ภายในวัดแห่งดาวเหยียนเจิ้นพบกับห้องแห่งดาวอัคนี ซึ่งมีดาวอัคนี ซ่อนอยู่ภายในห้องนี้แต่การเข้าถึงดาวอัคนีต้องเผชิญกับผู้พิทักษ์ดาว ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังไฟและแรงโน้มถ่วง การต่อสู้ระหว่างเหยียนเจิ้นและผู้พิทักษ์ดาวเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยพลัง และความท้าทายเหยียนเจิ้นใช้ทักษะในการควบคุมไฟและพลังแห่งดาว ในการโจมตีและป้องกันขณะที่ผู้พิทักษ์ดาวใช้พลังในการสร้างเปลวไฟที่รุนแรงและแรงโน้มถ่วงที่ควบคุม หลังจากการต่อสู้อย่างหนักเหยียนเจิ้นสามารถเอาชนะผู้พิทักษ์ดาว และได้รับพลังของดาวอัคนี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังในการควบคุมไฟและแรงโน้มถ่วง เหยียนเจิ้นนำพลังของดาวอัคนีกลับมายังอาณาจักร และใช้พลังในการปกป้องและพัฒนาอาณาจักร ผลลัพธ์คือการฟื้นฟูและความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรท้องฟ้า ประชาชนและองค์ราชาจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จของเหยียนเจิ้นตำนานของเขากลายเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญพลังแห่งไฟและดาวในการปกป้องและพัฒนาอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น